ดีค่ะพี่น้องต่อกันเนาะ ไปเรื่อยๆ ขุดน้ำหนาไปละ คนขุดคนสวยเขาขุดได้แต่ดงขาวๆ สาวผู้ได้ขุดมีแต่ตัวดำๆเลยแหละ <laughs> เบิ่ง วิธีการหาเพิ่น
มาเบิ่งเบิ่งนะ มาหาป่าหน้าป่ายังได้ย่านโควิดนะ
เบิ่งเบิ่งเพิ่นอัน
ไปไหม
เพิ่นอันเพิ่นอนามัยพี่น้องมึงเนี่ยเพิ่นย่านโควิดเข้าป่าคุณน้องไม้เพิ่นย่านอันน้องไม้อัน โควิดติดเพิ่น
อามาเสียมนะ
อย่าฟ้าวเบิ่งเบิ่งดงขาวก็เด้อ อย่าฟ้าวสาบฐานนี่ เบิ่งนี่เพิ่นได้ดงขาวยังไงพี่น้อง เด้อเด้อ เบิ่ง ขนาดเข้าป่าได้พี่น้อง ยังใส่แมสเด้อนี่เด้อ เออย่านโควิดเพิ่นว่า ได้จักอันเดียวดิ อันเดียวบ่ เอ้ยเบิ่ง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  ของเฮากับเวลาซุ่มกับมัว กำลังขุดกัน ขุดแล้วขุดแล้วได้ดงขาวมันอัน โควิดหลายพี่น้องเอ้ยพากันออกป่าออกดงหาเห็ดหาหน่อไม้เข้าตลาดว่าได้ย่านโควิดติด นั่นได้มาแล้วหนึ่งอัน ขาวๆมา เอ้ยนี่ได้แล้วทีนี้ สวยคือคนขุดนั่นแหละคนขุดก็ขาวขาว หน่อไม้ก็ขาว สวยๆ เอาไปใส่ถุงไปใส่ถุง ผุนทางผุนเพิ่นว่าเห็นอีกแล้วเพิ่นว่า กล้องกระสั้นเลยเด้อค่ะพี่น้องมันลงห่วย ลงห่วยลงหนอง ใส่ใส่ยุบใส่ ดงไง เพิ่นว่าเห็นดงไงไงเพิ่นว่า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยไงอหลีพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่เห็นปะ พุ่นพุ่นพุ่น ปาด เอาคุดขาวขาวเพิ่นว่า ตาตา เฮาเพิ่นเอาดงแหล่ๆเฮาก็ดีใจเวอร์เพิ่นเพิ่นแห่งได้ดงไงพะนะพะนะพะนะพี่น้องกำลังขุดโอ้ยกล้องกระสั่น เห็นปะ โอ้ยอย่าสับสูงหลายมันจะได้แต่ยอดมัน โอ้มันออกไก่แม่มันคักตัวนี้ โอ้ เก่ง อ่อนๆคือสิแซ่บโอ้มันได้แต่ยอดมันอันนี้ ปาดพี่น้อง โอ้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  พันนะออกมาแล้วเอ้ย ปาโถ เบิ่ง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  ดงพันยังไง โอ้โถ โอ้ย น้ำน้ำน้ำอ่ะ กล้องกะ หมุนอยู่ติ้วติ้วติ้วอยู่พี่น้องเออ ได้มาแล้ว หนึ่งหนอ เออ ผ่านมา
เอาอยู่อันหยัง
เอา อุ้ยมันไปฮอดบ้านมันสิเป็นไปดอก <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ดอกมักใหญ่เลย อ่านะ มาแป๊บเดียว สิเต็มธงแล้วพี่น้องเอ้ยพี่นะแป๊บเดียวเด้นี่นี่ เรามาแป๊บเดียว ทางพุ่นก็ได้แล้วพุ่นมา เอาบ่เอาบ่ไปเบิ่งกันเด้อ ใส่ใส่ใส่ โอ้ยได้แล้วพุ่น โอ้ย
ไปต้ม
เอาไปต้ม เมื่อฮอดบ้านแล้วลงปีบมันสุกแล้วมันกะแซ่บดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ในป่ากะ มันบ่ทันสุกมันกะบ่ปานใด <laughs> มันสุกแล้วแซ่บเบิดค่ะพี่น้อง ตำแจ่ว สดๆ ใส่ปลาร้าบ้านเฮาจังหน่อย รับรอง ที่เด็ดเลย นี่เห็นบ่ นี่ เขาสิเต็มถุงเลยเด้พี่น้องเอ้ยมาแป๊บเดียว ปาดอันนี้แห้งขาวเฮ้ย อุ้ย มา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 อุ้ย เลย
มาช้าๆเลย
เอ้ยมาแป๊บเดียวนี่เห็นบ่ ลงขาวๆเลยพี่น้อง ต้มจ้ำเจียว ลงแค่สองสามกอก็สิเต็มถุงแล้วเด้อ มันออกอะไร ขนาดฝนบ่ค่อยตกดินี่ มันก็ยังออก ซ้ำๆนี่กะหันเฮาไปซื้ออยู่ในตลาดก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบพุ่นเด้ค่ะ ดอกใหญ่ๆเนี่ยกับพุ่นแล้วหลักร้อยพุ่นแล้ว เนี่ย ดอกขาวๆจั่วๆต้มแซ่บๆหวานๆ ไปไปต่อ
เอามาจับตากล้องเลยให้มีคนจับตากล้อง ถ้าซับก็ไม่
เดี๋ยวไป ก็นี่ไม่หยังไม่ไผ่โอ้บ่เอาไม่ไผ่บ้านบ่แซ่บ เฮาหาเอาไผ่ธรรมชาติค่ะไผ่นี่บ่มีคนปลูกมันเกิดเองตาม ตามริมห้วยตาม เลาะป่าเลาะเขาที่ว่ามันเกิดเอง เฮาบ่ได้ปลูกกันเป็นเกิดจากธรรมชาติ โทษที่นะพี่น้องกล้องเฮาซูมบ่ค่อยได้ปานใดมันมัว กล้องเฮาบ่ค่อยดีปานใด ได้มาแล้วอึ๊บ ได้มาแล้ว
นี่จะมาติม
สองพี่น้องเพิ่นกำลังกลกัน <laughs> โอ้ย น้ำก็เกาะดีดี เออโอ้ย เหยียบน้ำ
ไม่ไฟบ้าน
ไปบ้านกินบ่แซ่บ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ไม่เข้าปลายมันอันนี้
มา โอ้ยนี่คือได้แต่ปลาย ต้นมันไปใส่นี่ โอ้ย พออีกแล้วพี่น้อง นี่มึงแน่ขาวขาวจั่วๆเลย อ่าพะนะพะนะ กำลังสับกัน
เออ
โอ้ยอยากให้เบิ่งไกลๆแต่ว่ากล้องเฮาก็บ่ดี
วาย เยอะขี้ไปชื่อกี่ไป
เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่
หาอยู่แต่ป่าพี่
นั่นได้มาแล้ว
อืม คิดจุเอาไหม
เห็นนะเห็นนะ ได้มาแล้ว
เก๋ลูกไอ้เห็นไลฟ์สดอยู่ตรงเห็นบ่
โอ้ ย เห็นบ่เห็นบ่
ดูรับชมทำแบบ
เห็นบ่นี่ โอ้ยสวยๆดอกใหญ่ๆ
เรื่องของเดียวเลยเนาะ
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งในช่อง YouTube เด้อ สาวตุ่มเอ้ย YouTube สาวภูไทดงหวายเด้อค่ะไปเบิ่งเด้อ สาวติ๋มสาวสุเป็นนางเอก YouTube มื้อนี้เพิ่นพาหาหน่อไม้ กลหน่อไม้